สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ช่องวาซ่าจ้า หวังว่าทุกคนคงสบายดีนะคะ วันนี้จะมาผัดใบยอใส่ไข่จ้ะ ง่ายๆนะคะ ผัดใส่กะทิจ้ะ เดี๋ยวเรารอกะทิให้เดือดก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันชิงค่ะ เนื่องจากว่าเขาเป็นหัวกะทินะคะ พอเขาเริ่มจะเดือดเราก็ใส่ใบยอลงไปเลยค่ะ ใบยอที่ฉันเอานำมาคั้นนะคะ ขยำขยำกับเกลือนิดหน่อยให้ความขมเขาหายไปจ้ะ เราก็จะผัดใส่กะทิ ง่ายๆเพื่อนๆทานกับน้ำพริกกันนะ ไม่ต้องอะไรมาก ฉันจะใส่ผงคนอร์หรือว่าผงรสหมูไปหน่อยก็เพื่อนๆ หรือผงนัวเพื่อนๆชอบ เราก็ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วก็ใส่ไข่ลงไปค่ะ สีสันสวยงามมาก ดิฉันจะผัดขนาดนี้นะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นก็ปิดไฟได้เลยจ้า เดี๋ยวมาดูอีกทีค่ะว่าเป็นยังไง ค่ะเพื่อนๆ ใบยอผัดไข่ของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะ อร่อยมากขอบอกเพื่อนๆ ไม่ขมจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้า โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ